7 ย่านน้ำคู่ไทยทรงสยาม รอบทิศเสด็จตามทั่วด้าว พระชันษาสวัสดงามเช่นสิขอนแห่ มหาประชาชนอคล้าวชื่นด้วยพระบารมี ราชินีนาถแม้นมณีดวง แห่งพิภพเคียงสวงราชไส สยามเย็นร่มยิ่งสวง เพราะพระไทยนา ประเทศทั่วทั้งไกลใกล้แซ่ซ้องทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนสิริกิติ์